เป็นผู้มาต่อน้ำให้ใส่ บุญบารมี เฮา เป็นติดต่อยไปตามนะครับ รับใส่ในพระพุทธศาสนา นี่
มีอยู่ครับ
ทำบุญกินทาน สนองบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดมาเป็นประจำนะครับเป็นกิจวัตรของหมู่เฮาชาวรัตนศิลป์ ที่ได้ ทำบุญนะครับเพื่อเป็นการเสริมบารมีเสริมบุญเจ้าของให้เจริญดี นา อันนี้ก็ฝากไว้กับน้องๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ไม่ได้เข้าใจ เอาบานีลำก้อนตั้งใจ วัชรพลอยู่ไหน ขันหน่อย ขันหน่อยอยู่ข้างหลังนี่ก็ครับขันเงินขันทองบอลที่แม่งน้ำมนต์ให้ พระคู่ จะได้พบน้ำมนต์ให้หมู่เฮานะ เดี๋ยวให้เรา โอ้ปัจจัยสมาชิกที่ได้ ใส่ขันดอกไม้ พระละวะสักการะบูชาธรรมะ จิตทิพย์กายทิพย์หลวงปู่พระมหาบุญท่านปุญญาสโต บุญบารมีธรรมะพระครูปรัชญา พระอาจารย์สงวนพ่อแม่ครูเป็นปัจจัยแทนเสริมดวงเจ้าของ ให้บุญคำสู้บุญสู้879 บาทนะครับน้อมถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะ
ข่าวสามมิติอย่างดี
แล้วก็คุณพ่อชวดเพิ่นกสิภาพทำพิธี บวงสรวงมานี่ครับจะฝากไปด้วยครับเด้อรับน้ำมันแล้วจะฝากไปด้วยน้องนาเด้อ สมาชิกเขาจะฝากไปครับเดี๋ยวเขาสิขอคู่
ท่านผู้มีดูหลักการงานโยธาเชิญเสด็จมาช่วยสร้างโรงพิธียาวลี36ห้องเพื่อจะรองรับปวงเทพทั้งหลายที่ข้าพเจ้าจะได้อัญเชิญมาณบัดนี้ อุกาสะข้าพเจ้าขอน้อมเกล้านมัสการประนมขึ้นเหนือเสียนสิโรธด้วยเทพดาเจ้าจงปลื้มปีปาโมทมโนสาร จำนงองค์พระบรมสัจจติยาวงศ์อันเรืองเดชทั้งไทยเทพทั่วทุกทิศา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาเจ้าจงมาสู่สโมสรประชุมช่วยอำนวยชัย ที่ข้าพเจ้าจะได้ทำการเคารพนบนอบบูชาครูขออัญเชิญท่านจงมาสู่ยังโรงพิธีณบัดนี้ด้วยเถิดนำของก่อน บัดนี้ขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้าเจงลงมาอยู่อำนวยผลขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากล จงมาดลชูช่วยอำนวยใจขออัญเชิญองค์อินปิ่นดาวดึงสาจอมเทพเทวาทุกิตาที่น้อยใหญ่จงเสด็จจากว่ามาไวๆเพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยาน ขออัญเชิญพระพรหมผู้มีฤทธิ์ประกาศสิทธิพระพรชัยในสยามเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาธรรมทั้งสามโลกต่างสยบนบประนมมือ ขออัญเชิญเทพทั้งหกชั้นฟ้าจงลงมาเป็นเกณฑ์เป็นปฐมขั้นว่าได้เลิกดีมีอุดมเป็นปฐมมงคลชัย สาธุสักเคกาเมเทวดาอยู่ในกามมาประจรสวรรค์กาเมอยู่ในรูปพรหมอันจังหวัดองค์สิริสิกขารัตเตอยู่ในห่วงหันพระจิงขอนเขตและขุนเขาจันตริเคเวียงมาเนเทวดาเจ้าอยู่เนืองแน่นในอากาศวิมาเนเทวดา รัตนมนเกียรทองแก้วทีเประเทเทพยดาเจ้าที่อาศัยในราชรถแก้วและเรือนหลวงจะคาเมเทวดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนาคหาเน เทวดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้พฤกษาสารเคหะวัตถุมีเกเต เทวดาเจ้าอาศัยตามบ้านเรือนไร่นาภูมิมาเทพดาเจ้าที่อาเจ้านี่แลอันประเสริฐในโลกี อายัมปทันตาวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านลงมาช่วยอำนวยพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายที่นั่งประนมมือนั่งอยู่ณพิธี พระองค์จงมาประจำราศีให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งวัฒนาด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีอย่าได้ฝืดเคืองอย่าได้ข้องขัดทรัพย์สมบัติจงมากมี อันตรายอย่าได้มายำยีทางโลกภัยอย่าไม่มามีทาจงสมความมุ่งมา่ปรารถนาให้สูงยิ่งด้วยปัญญาทำสิ่งใดนั่นหนาจงได้ผลขั้นปฏิบัติท่องบนในตำราเวทมนต์กลคาถาให้ศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ทุกประการเดินลัว ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวาทั้งหลายในแห่งประจักษ์ตามหลักการอันพยมบรมยานพระอิศวรพระนารายณ์ท้าวสักกะเทวราชพรหมาธิราชเจ้าท้าวมาตุลี ท้าวสหัสนัยไตรตึงสาอัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหมท้าวกบิลพรหมและพระพรหมผู้ที่เหมาะสมกับงานพิธีไหว้ครูนอกจากนี้ ยังมีเหล่าอมฤต กันยังกันแล้วแต่คือลำดับนี้ยกอันไปแล้วเพราะว่าพิธีก่อนอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่สิให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ว่าได้ดูได้ชมได้เฮ็ดหยังเคย ให้เพิ่นได้ปลื้มอกปลื้มใจในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนี่ยเพราะว่าเฮาเฮ็ดดี
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิมีบุญมีคุณมีความสุขความเจริญปรารถนาทรัพย์ให้ได้ทรัพย์ปรารถนาบุตรให้ได้บุตรปรารถนาคู่ครองให้ได้คู่ครองปรารถนาลาภยศก็ให้ได้
ละจังมาเปิดผ้ากัง ละจังมาเปิดผ้ามานกังแจ้งสว่างอยู่ในตา กังก็ส่องมองหาบ่าวทำวันอยู่ใส่นอ บ่าวที่ใช้ คือ อยู่ใส่ นอ โอ้ยนอชายยินไว้เสียงห้องน้องโซ่ลำวงสองทางหวังบอกเสียว